สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ ตรงกับวันอังคารที่ 9 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยหยิบยกเอาตัวเลขของสมาชิกพรรคการเมืองขึ้นมาเกี่ยวข้องกับคำว่าถ้าจะกลับมา ประเทศไทย ก็อาจจะต้องมีพระนำหน้า แล้วก็เรื่องราวของการประชุมร่วมรัฐสภาที่กำลังจะมีขึ้น ในวันสองวันนี้แหละครับ ว่าตัวเลขจะออกมาที่500หรือว่าตัวเลขจะออกมาที่100และจะมีผลอย่างไรกับการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้า หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้ ว่าอย่างนี้ครับ หัวข้อคือ ลิเก ใกล้จะปิดฉากแล้วนะครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ วันนี้วันที่ 9 สิงหาคมนี้ต้องถือว่าเป็นวันศุกร์ดิบนะครับวันรุ่งขึ้นคือวันพรุ่งนี้วันที่ 10 สิงหาเนี่ยก็จะเป็นวันล้มประชุมรัฐสภา คุณเปลวใช้คำนี้นะครับไม่ได้แปลว่าพิมพ์ผิดไม่ได้แปลว่าเจตนาอะไรทั้งสิ้นแต่ต้องการใช้คำว่าวันล้มประชุมรัฐสภา อธิบายต่ออย่างนี้ครับ วันล้มประชุมรัฐสภาเนี่ยนะครับบนแผนปฏิบัติการผลประโยชน์ร่วมกันของพรรคพลังประชารัฐกับพรรคเพื่อไทย ผนวกกับสวสายประวิตร หารด้วยร้อย คำว่าพรรคพลังประชารัฐนี่อธิบายความกันนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับไม่ได้เกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคนละคนกันเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ได้มายุ่งอะไรกับพรรคพลังประชารัฐ ที่มีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ นักข่าวไปถามท่านประธานรัฐสภาชวนหลีกภัยเมื่อวานนี้ ถามว่าอย่างนี้ครับ สมมุติสส ไม่เข้าร่วมประชุมพิจารณาร่างกฎหมายลูกว่าด้วยการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ รัฐสภาจะล่มไหม นี่เป็นคำถามที่นักข่าวถามท่านประธานชวน ท่านประธานชวนก็ตอบอย่างนี้ครับบอกว่าอย่าเพิ่งไปสมมุติ เอาไว้ให้ล่มก่อนแล้วค่อยมาถามก็อย่างที่ทราบกันว่าตอนนี้มีบางฝ่ายแสดงเจตนาเพื่อไม่ให้ครบองค์ประชุม กรณีนี้เป็นเรื่องของสมาชิกแต่ในส่วนของสภาผมได้หารือกับนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา และผู้ใหญ่ที่รับผิดชอบว่าในส่วนของสภาก็ต้องทำหน้าที่และต้องมีการประชุมให้ถึงที่สุด หมายความว่าจะผ่านหรือไม่ก็ตามเราต้องทำให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่ากฎหมายต้องเสร็จภายใน180 วัน ดังนั้นเนี่ยจึงมีความจำเป็นที่จะต้องพยายามใช้เวลาที่มีอยู่ทำให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ส่วนผลจะออกมาอย่างไรก็อยู่ที่สมาชิก แล้วแต่ดุลยพินิจของแต่ละฝ่าย แต่เดิมอาจจะไม่ค่อยรู้ ว่าสาเหตุอะไรแต่ครั้งนี้ชัดเจนเพราะมีสมาชิกบางฝ่ายแสดงความเห็นชัดเจนว่าไม่ประสงค์จะให้กฎหมายผ่าน โดยให้ระยะเวลาเกิน180 วันเพื่อนำร่างกฎหมายเดิมที่รัฐสภาเสนอเอามาใช้ทั้งนี้ก็ต้องชัดเจนและไม่มีปัญหาอะไร นี่แหละครับ เป็นประโยคที่ประธานชวนตอบกับนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณเปลวบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าแม่ ลองถ้าขนาดชวนหลีกภัยซึ่งเป็นระดับปรมาจารย์ตักมอ เปิดถ้วยให้แทงอย่างนี้เนี่ยนะครับและยังแทงผิดอีกว่าพรุ่งนี้หาร500จะผ่านรัฐสภาแล้วก็ ถ้าเป็นเซียนประเภทผีข้างบ่อนเนี่ยก็สมควรหมดตูดครับ สรุปแล้วจะหารด้วย100หรือว่าหารด้วย500สุดท้ายก็จะกลับไปที่หารร้อยอย่างที่พุ่มพวงดวงจันทร์ร้องเพลงเอาไว้นั่นแหละครับว่าเขาเอากันแน่แล้ว พี่ขาแม่ ที่เจ๋ง แล้วก็ชัดเจนเนี่ยเห็นจะมีอยู่พรรคเดียวเท่านั้นแหละครับคือภูมิใจไทย คุณอนุทินชาญวีรกูลประกาศเมื่อวันที่10ใครเข้าประชุมไม่เข้าประชุมไม่รู้ครับรู้แต่ว่าภูมิใจไทยเนี่ยต้องประชุมให้ครบยกเว้นบางคนที่ลาเท่านั้น นี่แหละครับ คนจริงเนี่ยมันต้องชัดเจนอย่างนี้ครับจะหารด้วย100หารด้วย500ได้ทั้งนั้นครับข้อสำคัญคือการไม่กลับกรอก ข้อสำคัญคือการมีความหมายในความเป็นลูกผู้ชายที่จะต้องยึดสัจจะจริงใจในมิตรร่วมตายสหายร่วมรบเป็นพี่ใหญ่ก็ต้องไม่ขายเพื่อนไม่ขายน้องเพียงหมายปองตำแหน่งล่อใจต้องไม่ทำอย่างนั้นครับอย่าลืมนะครับบ้านเมืองไทยเนี่ยศักดิ์สิทธิ์นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับมีชัยเนี่ยลงยันเอาไว้มันอาถรรพ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันผิดร่องผิดรอยเคลื่อนคล้อยจากทำนองคลองธรรมสุดท้ายเนี่ยมันก็จะต้องมีอันเป็นไป อะไรที่ใช่มันก็ต้องใช่อะไรที่ไม่ใช่มันก็ต้องไม่ใช่ ในโลกนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกครับที่จะเรียกว่าความบังเอิญทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนเนี่ยล้วนแต่ถูกกำหนดแล้วก็จัดสรรลงตัวเอาไว้ล่วงหน้าหมดแล้วนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ทุกคนเนี่ยรู้เอาไว้อย่างนี้จะได้ไม่ต้องขุ่นข้องหมองจิตแล้วก็คอยตามดูดังที่พระพุทธองค์เนี่ยตรัสเอาไว้ว่าสูทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้ อันตรการตาดุจราชรถที่คนเขลาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ความหมายก็ไม่ต้องแปลนะครับเอาง่ายๆว่ามาดูกันเถอะครับว่าโลกนี้เนี่ย คนโง่เท่านั้นแหละครับที่มัวแต่หมกมุ่นอยู่แต่ผู้รู้เนี่ยเขาไม่หมกมุ่นอยู่ด้วยแหละครับอันนี้เป็นคำแปลนะครับคุณเปลว่าต่ออย่างนี้ครับบอกว่า ก็คงจะเข้าใจความหมายกันดีนะครับพวกเราก็ล้วนแล้วจะเป็นเหล่ากอบัวพ้นน้ำกันแล้วเท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องไปตระหนกตกใจไว้หวั่นเหมือนกับไฟไหม้หนวดพระเจ้าตาไปหรอกครับไม่ต้องหรอกครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือพลังประชารัฐผสมพันธุ์กับเพื่อไทยเพื่อล่มรัฐสภานัด500นั่นจึงเป็นเหตุให้สิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นมา ชัดเจนนะครับ เอาละครับตามหลักของปกิจจสมุปบาท คือกระบวนการของเหตุปัจจัยที่สืบต่อเชื่อมโยงกันเพราะว่ามีสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นตัวอย่างเช่น เพราะว่ามีสิ่งนี้ครับคือป.ประวิตรเนี่ยนำพลังประชารัฐไปผสมพันธุ์กับท.ทักษิณเพื่อไทยก็เลยเกิดสิ่งนี้ขึ้นมาคือพรรครวมไทยสร้างชาติโดยนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค และพรรคเทิดไทยโดยนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ที่เกิดขึ้นรองรับป.ประยุทธ์แล้วก็ป.ป๊อกนี่แหละครับเห็นไหมครับนี่แหละครับมันคือเหตุคือปัจจัยตามหลักอิทัปปัจจยตาหรือว่าปกิจจสมุปบาทโดยประยุกต์เข้ากับทางโลกนี่แหละครับ ทีนี้เส้นทางอนาคตจะเป็นยังไงเป็นอย่างนี้หรือไม่ ก็ต้องตามดูผลของการประชุมรัฐสภา10 สิงหาคมคือวันพรุ่งนี้นี่แหละครับว่าระบอบประวิตรจะจับมือกับระบอบทักษิณคว่ำการประชุมรัฐสภาให้ร่างกฎหมายเลือกตั้งหารด้วย500แท้งไปหรือไม่ แล้วก็นำเอาร่างเดิมคือหารด้วย100เนี่ยกลับมาให้เพื่อไทยได้แลนสไลด์กัน ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็แน่นอนแล้วครับอุ๊งอิ๊งจะได้ถือกระถางธูปเดินตามหลังพระแล้วก็พาพ่อกลับบ้านอย่างเท่ๆนะครับ เอาละครับพูดถึงเรื่องของพรรคเทิดไทยของแลมโบ้หรือว่าเสกสกลเนี่ย บางทีอาจจะมีคนมองเผินๆเหมือนกันว่ามันก็คล้ายๆกับเห็ดหน้าฝนเลือกตั้งนั่นแหละครับที่เกิดขึ้นมาสลอนกันตอนนี้ แต่ มีแต่ครับ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปถึงโครงสร้างของพรรคอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ กุนซือของพรรคนี้เนี่ยเขาอ่านหมากแล้วก็วางยุทธศาสตร์การตั้งพรรคได้อย่างลุ่มลึกและก็น่าจับตามากเลยทีเดียวครับ คืออย่างนี้ครับ สมมุติถ้าตัวเลขออกมาว่าหารด้วย100แต่ละพรรคก็ต้องได้ 300,000 กว่าๆขึ้นไปถึงจะได้1ปาร์ตี้ลิสต์ถูกไหมครับ พรรคเล็กแทบจะสูญพันธุ์เลยถ้าเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าหารด้วย500ก็จะได้พรรคละประมาณ 70,000 กว่าคะแนนเนี่ยก็ได้แล้ว1ปาร์ตี้ลิสต์พรรคเล็กก็พอจะมีโอกาสภูมิใจไทยเนี่ยเขาวางกลยุทธ์ตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่สนแล้วครับว่าปาร์ตี้ลิสต์จะเป็นยังไงเขามุ่งที่จะเอาสสเขตเป็นหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยจะหารเท่าไหร่ไม่สน ทีนี้มาดูพรรคเทิดไทยของแลมโบ้กันบ้าง นายอานนท์แสนน่านประธานหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งพรรคเนี่ยบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าผมซึ่งหมายถึงนายอานนท์เนี่ยนะครับผมได้ประสานกับทางกลุ่มสมาชิกอดีตหมู่บ้านเสื้อแดง ประสานกับคนเสื้อแดงคนเสื้อเหลืองและก็คนเสื้อหลากสีที่มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ที่ต้องการจะมีพรรคการเมืองเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงให้จัดตั้งพรรคเทิดไทยขึ้นมา ทุกคนต่างก็เห็นพ้องให้นายเสกสกลเนี่ยเป็นหัวหน้าพรรคส่วนรองหัวหน้าพรรคก็จะเชิญประธานเครือข่ายของแต่ละภูมิภาคเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งแทนเห็นคำพูดของ นายอานนท์แสนน่านประธานหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันแห่งประเทศไทยไหมครับ มีข้อความที่น่าสนใจครับ ที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คุณเปลบอกว่าถ้าสมมติได้จริงตามที่นายอานนท์ระบุเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์ของพรรคเทิดไทยเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า ต่อให้เพื่อไทยเนี่ยก็ต้องหนาวกับเรื่องของปาร์ตี้ลิสต์เหมือนกันนะครับ คืออย่างนี้คือที่ผ่านมาเนี่ยคนหมู่บ้านเสื้อแดงเขาก็กระจายกันไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคโน้นบ้างพรรคนี้บ้างแล้วแต่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะทยอยกันยื่นใบลาออกจากพรรคการเมืองอื่นเพื่อรอมาเป็นสมาชิกพรรคเทิดไทย อานนท์บอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าพวกเราเนี่ยมีทุนเดิมอยู่แล้วจากหมู่บ้านเสื้อแดงทั้งประเทศไทย 28,850 หมู่บ้าน แล้วก็เปลี่ยนจากหมู่บ้านเนี่ยมาเป็นหมู่บ้านวิสาหกิจชุมชนมีสมาชิกไม่ต่ำกว่า5ล้านคนนะครับ เราหวังว่าจะมาอยู่กับเราประมาณสัก3ล้านคนก็พอแล้วก็มีมาจากกลุ่มคนเสื้อเหลืองและก็กลุ่มคนรักสถาบันอีกหลายล้านคน นี่แหละครับเห็นคำพูดของอานนท์ไหมครับถ้าสมมตินะครับสมมติถ้ากกต.อนุมัติให้มีการจัดตั้งพรรคเทิดไทยแล้วเปิดตัวขึ้นมาปั๊บแล้วมีคนมาสมัครเป็นสมาชิก3ล้านคนจริงๆเนี่ย ไม่ต้องถึงก็ได้ครับเอาสัก1ล้านก็พออ่ะ ถ้า1ล้านเนี่ยตัวเลขแบบนี้ทักษิณนี่ร้องเอ๋งเอ๋งเลยนะครับ พญายมให้กูมาเกิดทำไมจะต้องส่งพระกาฬชัยศรีเสกสกลเนี่ยมาตามล่าดวงวิญญาณของกูกลับไปอีกด้วยทำไมทำไมทำไมทักษิณร้องเอ๋งแน่เพราะอะไรเลยครับเพราะว่า5ล้านหรือ3ล้านก็แล้วแต่ คนจำนวน5ล้านหรือ3ล้านหมู่บ้านเทิดไทยองค์ราชันนี่แหละครับที่จะเป็นจำนวนคะแนนดับฝันแลนสไลด์ทักษิณแทนที่จะได้กลับบ้านไม่ล่ะครับ ต้องกลับไปลงนรกแทนนะครับ แต่ละพรรคก็นะครับ ถ้าจะวัดจำนวนสมาชิกซึ่งเป็นคะแนนพื้นฐานแล้วเป็นจริงตามตัวเลขอานนท์เนี่ยมีหวังได้ฉี่หดกันไปตามๆกันแล้วครับ เอาอย่างนี้ครับดูกันเองก็แล้วกันนะครับอันดับของพรรคการเมืองที่มีสมาชิกมากที่สุด10อันดับแรก อันดับที่1ประชาธิปัตย์มีสมาชิกอยู่ 98,987 คน อันดับที่2เพื่อไทยครับมีสมาชิก 62,126 คนอันดับที่3เป็นพลังประชารัฐมีสมาชิก 60,972 คนอันดับที่4เป็นภูมิใจไทยมีสมาชิก 60,677 คนอันดับที่5เป็นก้าวไกล มีสมาชิก 37,951 คนอันดับที่6คือพรรคกล้า มีสมาชิก 22,960 คนอันดับที่7พรรคไทยสร้างไทยมีสมาชิก 22,704 คน อันดับที่8เป็นพรรคชาติไทยพัฒนามีสมาชิก 13,112 คนอันดับที่9เป็นพรรคประชาชาติมีสมาชิก 13,112 คนและอันดับที่10คือพรรคชาติพัฒนา มีสมาชิกทั้งหมด 12,736 คนต่อจากนั้นก็เป็นพรรคเศรษฐกิจไทยพรรคไทยศรีวิไลพรรคไทยภักดีพรรคสร้างอนาคตไทยพรรครวมไทยสร้างชาติสมาชิกเนี่ยไม่ถึงหมื่น คำถามคือตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมาจากไหน มาจากกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมืองของกกต.ซึ่งเป็นข้อมูลณวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 รวมทุกพรรคแล้วนะครับยังได้แค่ล้านกว่าคนเอง แล้วนี่ถ้าเกิดพรรคเทิดไทยเปิดตัวและมีสมาชิกเป็นล้านเลือกตั้งได้สมาชิกเขตหรือไม่ก็ตามยังไงยังไงเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์สบายอยู่แล้วครับ ที่สำคัญคือมันจะเป็นตัวเบรกแลนสไลด์ให้หัวทิ่มหัวตำนั่นแหละครับอันนี้สำคัญ ทั้งลุงไม่รู้ทั้งหนูจะพาพ่อกลับเผลอๆนี่อาจจะตายน้ำตื้นให้กับขบวนการจัดตั้งด้วยยุทธการบั้งไฟของแลมโบ้เอาง่ายๆนะครับถ้าเป็นเล่นไปนะครับ